บทที่ หกสิบสาม ซูเราะห์ อัลมุนาฟิกูน หรือพวกสับปลับ เป็นซูเราะห์มะดานียะห์ อยู่ในภาคที่ ยี่สิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น สองตอน สิบเอ็ด โองการ บทนี้ได้ชื่อจากโองการที่หนึ่ง และกล่าวพาดพิงพวกสับปลับ ท่านไซอิบนีอัรกอมได้กล่าวว่า ฉันได้ไปในการสงครามแห่งหนึ่ง ฉันได้ยินอับดุลลอฮ์อิบนีอุบัยพูดว่า จงอย่าบริจาคให้แก่ผู้ที่อยู่กับรอซูลของอัลลอฮ์ จนกว่าเขาจะได้แยกย้ายตีตนออกห่างจากเขา และถ้าเรากลับไปที่เขา แน่นอน ผู้มีอำนาจก็จะเป็นผู้ต่ำต้อยออกจากนครมะดีนะห์นั้น ฉันจึงได้เอ่ยถามเรื่องนี้แก่อาของฉัน หรือแก่ท่านอุมัร แล้วเขาก็นำเรื่องนี้ไปบอกท่านนบี ท่านได้เรียกฉัน ฉันก็เล่าตามนั้น ท่านจึงให้ไปเรียกอับดุลลอฮ์อิบนีอุบัยและพวกของเขามา แต่เขาได้สาบานว่า พวกเขาไม่ได้พูดเช่นนั้น ท่านนบีจึงว่าฉันโกหก และว่าพวกนั้นพูดจริง ฉันจึงเศร้าโศกเสียใจมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันได้แต่นั่งอยู่ที่บ้าน อาของฉันพูดแก่ฉันว่า เจ้ามีความปรารถนาอันใดเล่าที่ทำให้ท่านนบีถึงกับว่าเจ้าโกหกและโกรธเจ้าด้วย ดังนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงวะฮีโองการที่หนึ่ง แล้วท่านนบีได้เรียกฉันอีก และกล่าวว่า ไซเจ้าพูดจริง ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีร บทนี้บาบที่หนึ่ง บทนี้ถูกวะฮีราวฮิจเราะห์ศักราชที่สาม หลังจากสงครามอุฮุด
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
เมื่อพวกสับปลับมาหาเจ้า มุฮัมมัด พวกเขากล่าวว่า แท้จริง เราปฏิญาณว่า ท่านเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งว่า เจ้าเป็นรอซูลของพระองค์แน่นอน และอัลลอฮ์ทรงเป็นพยานว่า แท้จริง พวกสับปลับนั้นมุสาแน่นอน โองการนี้อยู่ในอัสบาบุนนุซูล
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
พวกเขาได้ถือเอาการสาบานของพวกเขาเป็นโล่ แล้วหันห่างผู้คนจากทางของอัลลอฮ์ แท้จริงพวกเขาชั่วช้าแท้ๆที่พวกเขาปฏิบัติ
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
นั่นเป็นเพราะตอนแรกพวกเขาศรัทธาแล้วปฏิเสธคือสับปรับ ดังนั้นหัวใจของพวกเขาจึงถูกผนึกคือตายด้าน แล้วพวกเขาจึงไม่เข้าใจ
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
และเมื่อเจ้าเห็นพวกเขา ร่างกายพวกเขาสง่างาม เป็นที่พึงใจเจ้า และถ้าพวกเขาพูด เจ้าก็ฟังคำพูดของพวกเขา ประหนึ่งพวกเขาเป็นท่อนไม้ยันไว้ พวกเขาคิดว่า ทุกๆเสียงร้องนั้นต่อต้านพวกเขา พวกเขาเป็นศัตรู ดังนั้นจงระวังพวกเขา ขออัลลอฮ์ทรงทำลายพวกเขา พวกเขาถูกหันไปทางใดเล่า
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
และเมื่อได้มีกล่าวแก่พวกเขาว่า จงมาเถิด รอซูลของอัลลอฮ์จะขอโทษเพื่อพวกท่าน พวกเขาก็หันศีรษะของพวกเขาไปทางอื่น และเจ้าเห็นพวกเขาหันห่างออกไป ทั้งพวกเขาเป็นผู้หยิ่งจองหอง
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
มีผลเท่ากันแก่พวกเขาที่เจ้าจะขออภัยโทษเพื่อพวกเขาหรือไม่ขออภัยโทษเพื่อพวกเขาก็ตาม อัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษพวกเขา แท้จริง อัลลอฮ์มิทรงนำทางหมู่ชนผู้ฝ่าฝืน
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
พวกเขาคือบรรดาผู้กล่าวว่า จงอย่าบริจาคให้ผู้ที่อยู่กับรอซูลของอัลลอฮ์จนกว่าพวกเขาจะได้แยกย้ายตีตนออกห่าง โองการนี้อยู่ในอัสบาบุนนุซูล แต่ของอัลลอฮ์คือ มวลคลังแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนี้ แต่ว่าพวกสับปลับไม่เข้าใจ
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
พวกเขากล่าวว่า ถ้าเรากลับสู่นครมะดีนะห์ พวกสับปลับที่อ้างตนเองเป็นพวกที่แข็งแรงกว่า ก็จะขับไล่พวกที่ต่ำต้อยกว่า หมายถึงมุสลิมผู้อ่อนแอ ออกจากเมืองนั้น ส่วนอำนาจความเข้มแข็งนั้นเป็นของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และปวงผู้ศรัทธา แต่ว่าพวกสับปลับหารู้ไม่
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงอย่าให้ทรัพย์สินของสู่เจ้าและลูกๆของสู่เจ้า หันห่างสู่เจ้าให้เฉยเมยจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และผู้ใดกระทำเช่นนั้น พวกเขาก็เป็นผู้ขาดทุน
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
และจงบริจาคจากที่เราได้ประทานเครื่องยังชีพแก่สู่เจ้า ก่อนที่ความตายจะเกิดขึ้นแก่ผู้ใดในหมู่สู่เจ้า แล้วเขากล่าวว่า ข้าแต่พระผู้อภิบาลของฉัน มาตรพระองค์ได้ทรงผ่อนผันฉันเพียงชั่วเวลาเล็กน้อย ฉันก็จะบริจาคทานและอยู่ในหมู่กัลยาณชน
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
แต่อัลลอฮ์ไม่ทรงผ่อนผันแก่ชีวิตใดเมื่อวาระของมันได้มาถึงแล้ว และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงตระหนักตามที่สู่เจ้ากระทำทั้งสิ้น